กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับ นะครับ จีเลวิสสมิธผู้อำนวยการสำนักข่าวสารอเมริกันประจำประเทศไทยก็ได้ส่งหนังสือไปถึงผู้อำนวยการสำนักข่าวสารอเมริกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับ แจ้งว่านักเรียนโรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเขียนจดหมายเชิญนีลอาร์มสตรองแล้วก็เพื่อนๆนักบินอวกาศของเขามาที่โรงเรียนของพวกเขาเพื่อบอกเล่าประสบการณ์การสำรวจดวงจันทร์ของอพอลโล
ครับ
11 นะครับผ่านทาง
อืม
ตนเองคือผ่านทางเขานั่นแหละจึงได้ประสานงานมาที่สหรัฐอเมริกาแล้วฝันก็เป็นจริงนะครับ วันที่ 28 ถึง 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2512 เนี่ยนีลอาร์มสตรองแล้วก็เพื่อนๆเขาเนี่ยจากยานอพอลโล 11 ก็มาเยือนเมืองไทย
อืม
นะฮะแล้วก็ไปพบกับนักเรียนที่โรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์อย่างที่เขาขอมานะก็มาจริงๆนะฮะน่าจะเป็นที่ฮือฮา
ครับ ยุคนั้น
ในยุคนั้นมากเลยนะ
ยุคนี้ก็คือฮานะถ้ามาจริงๆอ่ะ
ใช่นะฮะ
คือเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าสร้าง inspiration
อ่าใช่
ให้กับเด็ก แล้วรู้ไหมคนพวกเนี้ยนะที่เขียนหนังสือไปเนี่ย
ครับ
เขียนจดหมายไปเนี่ยทุกวันนี้เขาเติบโตมาเป็นรองศาสตราจารย์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์กันหมดเลยนะ
ทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะก็คือเขาศึกษาชอบทางนี้จริงๆนะครับ
เออ ใช่ใช่
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่รายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เวลาของทางรายการได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ